สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love สี่ Server ทุกคนนะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ ทาง sea Server ก็จะมีการอัปเดต patch นะ รายละเอียดจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวติดตามไปดูพร้อมกันเลยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ตัว Cake Dungeon นะครับ หลังจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะ ตัว Cake Dungeon เนี่ยจะมีการปรับปรุงใหม่นะครับ นั่นก็คือว่าจะเปลี่ยนจาก เอ่อ dungeon หนึ่งระดับนะครับ เป็น dungeon สามระดับนะ ก็จะมีระดับง่ายระดับปานกลางนะครับ แล้วก็ระดับยากนะ ส่วนของรางวัลในแต่ละระดับนั้นก็จะแตกต่างกันไปนะครับ อย่างเช่นระดับแรกเนี่ยจะมีไอตัวเยลลี่อันเดียวถูกไหม ในระดับปานกลางหรือระดับที่สองนะครับ ก็จะมีเยลลี่แล้วก็จะมีเอ่อไอเทมเป็นรูปดาวด้วย ส่วนระดับที่สามนะครับ หรือระดับยากที่สุด ก็จะมีเยลลี่แล้วก็ไอเทมรูปดาวเนี่ยสามชิ้นนะ นอกจากนี้นะครับ ในส่วนของ gameplay รายละเอียดภายในนั้นก็มีการปรับปรุงด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่ามันมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาใน Cake Dungeon แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะ ก่อนอื่นเราก็มาเริ่มเกมกันก่อนนะครับเมื่อเริ่มเกมแล้วนะ มันก็จะมีแท็บนะครับนะ wave ของมอนขึ้นมาให้เรานะ มันก็จะมี สิบห้า wave เหมือนเดิมนะครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงนั้นนะครับ อย่างแรกคือตัวผลึกที่ตั้งนะ ที่ตั้งอยู่สามสีตรงนี้ มันถอดออกไปนะครับ มันก็คือไม่มีแล้วนั่นเองนะ แล้วก็การเกิดของมอนนะครับ จากเดิมเคยเกิดในถ้ำนะ แล้วก็เดินออกมาตาม ตามบนเส้นทางบนถนนนะครับ หลังจากการปรับใหม่แล้วเนี่ย มอนก็จะเกิดทั่วทั้งแผนที่นะ ก็จะสุ่มเกิดทั้งแผนที่นะครับจากนี้นะเราก็คอยกำจัดมอนให้หมดทั้ง สิบห้า เวฟนะครับ เมื่อจบทั้ง สิบห้า เวฟแล้วเราก็จะได้รับรางวัลในระดับนั้นๆนะที่เราเลือกมานะครับ หลังจากเคลียร์ dungeon แล้วนะครับ ก็จะมีกล่องสมบัติขึ้นมานะ เราก็เปิดเพื่อรับรางวัลนะครับนะเมื่อได้รับรางวัลเสร็จก็ ถือว่าเป็นการจบ dungeon แล้วนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเพิ่มด่านใหม่ใน dungeon นะ ซึ่ง dungeon นั้นก็คือตัว Oracle Dungeon หรือ Dungeon Card นั่นเองนะหลังจากการอัปเดตวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมแล้วนะ มันก็จะเพิ่มด่านที่ สิบห้า ขึ้นมานะครับ เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนได้เข้าร่วมสนุกกันนะ แต่ก็อย่าลืมนะว่าก่อนการอัปเดตนะครับ หากใครยังไม่ได้ลง Oracle Dungeon นะ ก็กรุณาเคลียร์ให้ครบก่อนนะครับนะ และหลังจากการอัปเดตค่อยมาเข้าเล่นในด่านที่ สิบห้า ต่อเนื่องนะครับลำดับต่อมานะครับ ก็จะเป็นการอัปเดตระบบ พี วี พี ใหม่นั่นเองนะครับ นั่นก็คือในส่วนของการแข่งขัน สาม วี สาม วี สาม นั่นเองนะ ก็คือว่าแข่งกัน สาม ทีม ทีมละ สาม คนนะครับสำหรับตรงนี้ ในส่วนของรายละเอียดการเข้าไปเล่นนั้น เอ่อ ผมไม่สามารถเข้าได้นะ เพราะว่ามันจะต้องให้ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยแรนดอมกันเข้ามานะครับ โดยกดปุ่มเข้าร่วมเนี่ยให้พร้อมกันทั้งหมดนะ แล้วก็รอเวลาอย่างเงี้ยนะครับ รอให้ผู้เล่นทุกคนเนี่ยหรือให้ครบ เก้า คนนะฮะ ถ้ามันครบแล้วตัวระบบมันก็จะพาตัวละครเข้าสู่สนามการแข่งขันอัตโนมัตินะครับ ในส่วนของ สาม วี สาม วี สาม นะ
倾听，感受，沟通。 <laughs> 欢迎来到流星舞场。参与比赛的冒险者们将被分为三个不同的阵营进行较量与切磋。在赛前准备阶段，每个阵营需要依次确认一名参赛成员，请结合队友与敌方的职业选择，确认适合自己的职业与装备吧。
比赛开始后，参赛者会出生在自己阵营的基地中，接下来只需与队友配合，一同击杀敌方阵营的参赛者。击杀敌方阵营的成员可为己方获得一点积分，任意阵营积分率先达到十分即可结束比赛，获得胜利。每场赛事将持续五分钟，若结束时没有阵营达到十分，则积分最高的阵营获胜。若存在多方阵营积分相同，则由率先达到此积分的阵营获胜。参赛者若是被击杀，流星无场蕴含的宇宙之力将会在五秒后将参赛者送回己方基地复活。另外，我们还准备了星之眼监控战场，并用不同颜色的圆点标志在地图上，来帮助参赛者寻找队友或敌方位置。注意，进入赛场中的星之草丛时会被隐匿行踪，只有队友或是在同一个星之草丛内的敌方成员才能看到。参赛者可以充分利用地图和草丛来进行作战部署。在流星舞场上，需要的不仅是力量，还需要智慧和与队友的默契。哎，请尽情展现你们的实力吧！胜利的荣耀属于真正的强者。
ลำดับต่อมานะครับก็เป็นส่วนสำคัญที่ผู้เล่นฟรีนะครับรอคอยมานานแสนนานนะ นั่นก็คือการ อัพระดับอุปกรณ์เงานั่นเองนะครับจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เมื่ออัพระดับอุปกรณ์เงาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ผู้เล่นจะสามารถใช้ คุณสมบัติหรือเอฟเฟกต์ที่ ขั้นห้าของอุปกรณ์เงาได้นั่นเองนะ การมาของการอัพระดับอุปกรณ์เงาจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็จะมาพร้อมกับ วัตถุดิบที่ใช้อัพระดับใหม่นะครับ และก็ ระดับเลเวลใน dungeon นะครับก็จะเพิ่มอีกหนึ่งระดับนะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับ สำหรับ dungeon เงานั้นนะ ก็จะมีการเพิ่ม ระดับของ dungeon อีกหนึ่งระดับนะครับก็จะเป็นระดับสามนั่นเอง ในระดับสามนั้นก็จะมีวัตถุดิบใหม่นะครับ นั่นก็คือ เอ่อคริสตัลนะครับคริสตัลสีดำนะที่ เอาไว้ใช้ อัพระดับ อุปกรณ์เงาจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับซึ่งผู้เล่นจำเป็นจะต้องหาจาก dungeon เงาระดับสามนี้นะ เดี๋ยวเราเข้าไป เล่นใน dungeon กันสักแป๊บหนึ่งดีกว่านะครับ ผู้เล่นจะได้รู้ว่ารายละเอียดใน dungeon นั้นเป็นยังไง ไปถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปกันเลยนะครับ เราเข้ามาใน dungeon เงาระดับสามแล้วนะ รายละเอียดทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะครับนะ เพียงแต่ว่า ตัวของมอนภายในนั้นก็จะแข็งแกร่งขึ้นนะครับ เมื่อกำจัดบอสของ dungeon ได้แล้วนะครับ เราก็ รับรางวัลนะ อันนี้ก็จะเป็นรางวัลที่เราจะได้รับในการ ผ่าน dungeon ระดับสามนะครับ ลำดับต่อมานะครับ ในแผนที่ต่างๆนะ ก็จะมีการอัปเดตกล่องสมบัตินะครับ เข้ามาวางไว้ในแผนที่นะครับ เพิ่มมากขึ้นนะ ในกล่องสมบัตินั้นมีอะไรก็จะมี วัตถุดิบหรือเซนี่นั่นเองนะครับ หากเพื่อนๆต้องการวัตถุดิบหรือเซนี่นะ สามารถไปค้นหากล่องสมบัติเหล่านี้นะครับ ได้จากในแผนที่นะ ที่มันกำหนดไว้นะครับ สุดท้ายนะครับก็จะมีการเพิ่มการ์ดใหม่ใน King Calling สองใบนะ ก็จะเป็นการ์ด Archbishop Star นะครับใบนี้นะ แล้วก็การ์ด Royal Guard Star นะ สำหรับคุณสมบัติทั้งสองใบนะครับ ก็สามารถดูได้ตามนี้ได้เลยนะ สำหรับรายละเอียดสำคัญนะครับในการอัปเดตของ Sea Server วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ ส่วนข้อมูลยิบย่อยนะ ผู้เล่นก็สามารถหาอ่านเองได้นะครับ จากประกาศ ของทางทีมงาน sea นะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณในการติดตามนะครับ และกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ